ทั้งวัสดุที่นำมาใช้หรือคุณภาพของสินค้าเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าลักษณะที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยครับ มันก็อาจจะก่อให้เกิดโทษนะครับโดยตรงต่อพี่น้องประชาชนนะครับดังนั้นเนี่ยอยากจะให้ใช้สินค้าที่ถูกต้องตามกฎหมาย มากกว่าที่จะใช้สินค้าที่มันไม่ได้มาตรฐานไม่ปลอดภัยนะครับ ขอบคุณครับ ท่านใดมีอะไรสอบถามไหมครับ
สรุปขบวนการนี้จับได้กี่คนครับ ขบวนการนี้จับได้กี่คน
ครับในชั้นต้นนะครับในชั้นต้นนี้จับได้ทั้งหมด3คนนะครับ
ก็3คนนี้ก็จะมีกลุ่มที่มีหน้าที่ดูแลเพจ แอดมินเพจตอบลูกค้าอะไรเงี้ยครับก็มีการปิดบังตัวตนนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เป็นเหมือนทีมดูแลสต็อกสินค้าสั่งซื้อสินค้าจากต่างประเทศโดยตรงครับ
หมายความว่าเราเชื่อว่ามีผู้ต้องหามากกว่า3คนที่ร่วมขบวนการนี้ใช่ไหมครับแต่ยังอยู่ระหว่างการขยายผล
ก็หลังจากนี้ทางบก.ปท.เนี่ยได้มอบหมายให้ทางกองกำกับเนี่ยลองดูซิว่าเดี๋ยวเราจะตรวจสอบข้อมูล สอบปากคำด้วยแล้วก็ตรวจสอบข้อมูลโดยละเอียดจาก อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ของผู้ต้องหานะครับว่า จะสามารถโยงไปถึงเครือข่ายอื่นที่เกี่ยวข้องได้หรือไม่นะครับ
ผู้กำกับครับผมอยากให้ผู้กำกับเล่าวินาทีที่เข้าไปตรวจค้นนะครับว่าตอนนั้นผู้ต้องหาเป็นยังไงบ้างครับ
ครับก็เคสนี้นะครับก็เข้าไปเมื่อตอนเช้ามืดนะครับก็ขณะที่ผู้ต้องหาก็ยังอยู่ในบ้านนะครับก็ เข้าไปนะครับในสภาพภายในนะครับก็ เป็นอยู่ในหมู่บ้านนะครับอยู่ในหมู่บ้านแล้วก็เป็นบ้านเดี่ยวนะครับเข้าไปแล้วก็ชั้นล่างเนี่ยก็จะ วางสิ่งของเหล่านี้อยู่ จำนวนมากนะครับ ก็ลักษณะเหมือนกับเป็นที่เก็บนะครับที่เก็บแล้วก็พักอาศัยอยู่ด้านบนครับ
เขามีการตกใจอะไรหรือว่ายังไงไหมครับ
ครับก็เป็นธรรมดาครับก็จะตกใจหน่อยนะครับว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับมาแสดงหมายค้นที่หน้าบ้านนะครับแต่ว่าผู้ต้องหาก็ให้ความร่วมมือในการเข้าตรวจค้นเป็นอย่างดีนะครับ
นี้เราพอมีข้อมูลของนายทุนไหมครับ เป็นชาวต่างชาติหรือว่าคนไทย
ครับสำหรับเคสนี้นะครับเบื้องต้นเนี่ยทางผู้ต้องหานะครับก็รับว่าเป็นคนสั่งสินค้าเข้ามาเองนะครับแต่ทิ้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็จะได้ทำการตรวจสอบนะครับอุปกรณ์สื่อสารโทรศัพท์มือถือเพิ่มเติมนะครับว่า ยังมีนายทุนชาวต่างชาติหรือว่ามีผู้เกี่ยวข้องอื่นอีกหรือไม่นะครับ
พูดถึงข้อกล่าวหาแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ของกลางเหล่านี้ส่วนใหญ่มาจากประเทศอะไร
ครับสินค้าทั้งหมดนะครับก็จากที่เข้าทำการตรวจค้นแล้วก็ตรวจยึดมานะครับก็จะมีฉลากแปะนะครับว่าเป็นสินค้าจากเป็นภาษาจีนนะครับ
เห็นว่าเป็นการกระทำความผิดหลายพรบเลยฮะแค่เพียงแค่ขายของแค่อย่างเงี้ยมันมีความผิดอะไรบ้างอะครับ
ครับ ครับสำหรับสินค้านะครับวัตถุลามกอนาจารนะครับจะ มีความผิดที่เกี่ยวเนื่องนะครับกับกฎหมายหลายบทนะครับพรบนะครับในเบื้องต้นนะครับก็เป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญานะครับเรื่องของการจำหน่ายวัตถุลามกอนาจารนะครับ เรื่องของพรบคุ้มครองผู้บริโภคนะครับเนื่องจาก มีการโฆษณาขายสินค้าบนอินเทอร์เน็ตนะครับจะผิดในเรื่องของ การ ประกาศโฆษณาขายสินค้าที่ผิดกฎหมายนะครับรวมถึงนะครับการที่นำสินค้าเข้ามานะครับในประเทศนะครับแล้วเป็นสินค้าผิดกฎหมายก็จะเป็นเรื่องของพรบศุลกากรด้วยนะครับในความผิดฐาน ซื้อรับไว้นะครับซึ่งสิ่งของต้องห้ามนะครับ
คนที่สั่งซื้อไปแล้วจะมีความผิดไหมฮะ
ครับสำหรับ บุคคลที่สั่งซื้อไปนะครับถ้าตรวจพบนะครับตรวจสอบว่ามีการสั่งซื้อไปแล้วก็มีการเอาไปจำหน่ายต่อก็จะมีความผิดด้วยนะครับ
หมายถึงว่า ถ้าซื้อไปแล้วไม่จำหน่ายเอาไปใช้เองไม่มีความผิดใช่ไหมครับ
ครับในขณะในตอนนี้ก็ยังไม่มีกฎหมายกำหนดไว้ครับ
ครอบครองได้ แต่ถ้าไปจำหน่ายเนี่ยถึงจะมีความผิด
ครับก็ในส่วนของความผิดของเจ้าตัวนะครับเนื่องก็จะมีความผิดเดียวกันนะครับ กับตัวผู้ต้องหานี่เหมือนกันนะครับว่าเป็นการซื้อรับไว้ซึ่งสินค้า